On the road take me home
เกชาสกินใหม่ถือโหลปลามาไล่ฟาด
เออ
<laughs>
เอีย
โอ้ยเกิดกลางแมปพี่ขิดแน่
พี่น้องก็เกิดกลางแมปพี่น้องเกิดด้านล่างด้วยเนี่ย
เอานายหวัดดีนายหวัดดีนายพี่ไปกับนายดีกว่านายปะ
อืม
กูวิ่งไปสุสานแล้วโอ้ยพี่อะพี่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 กูเจออูจ๋าอยู่สุสานพี่
เหงาแล้วใครชวนเล่น
อ้าวนาย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยนายน้ำขิดแน่โอเคขิดจริง
อีขิดหาย
ตายแล้ว
<laughs> วานายปะอเวนเจอร์กันเถอะปะอเวนเจอร์เถอะนายปะ
ปาเกอร์อาฮีโร่
กูกราบนะ
โอเคนายไม่ทันแล้ว
โอ้ยกูไปไม่ทันอ่ะ
โอเคนายมาไปกันแบบกันเถอะปะ
อุ้ยเฮียกูมาเอาอะไรโอ้โหมึงมาอีกแล้วเหรอ
โอ้โหกู เออ
อุ้ยนายไม่โดนได้ไง
โอเคพี่เพชรไม่น่าทัก
ชีวิตกูบัดซบ
เออพี่ปั่น
กูควรถามตัวเองว่าทำไมกูต้องเดินมาเจอฮันสองตัว พี่คิดดูนะน้องกำลังจะไปสุสานแล้วน้องเจออู่ฉางน้องเลยเดินวนกลับมาที่เดิมแล้วน้องก็มาเจอเกอิชาแล้วมันก็ตีน้องปาบปาบแล้วก็ขิดอย่างเงี้ย
โอ้ไม้
ใช่ใช่หมอเขาเป็นตัว
ตายแล้วหมอ
เจ้า
ต่อไปที่โดน
โอเคทิ้งน้ำ <laughs> หลอกหลอกหลอก
อ่า
แป๊บนึงน้ำขอซื้อปืนแป๊บนึง
ถ้าบล็อกให้กูด้วยได้มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากพี่
มันเทเลกลับแน่เลย อ๋อไม่
Nope.
อุ้ยเกือบ
วายเกือบคิด
เกือบคิด
น้องระวังกระดิ่งควายงง
อุ้ย
เก่งมากวายเก่งชาโอ้โห
ไปไปไป
เออพี่แล้วกูจะเอาอะไรไปรอด
เออชนอุยชางให้แล้ว
ไปไปโซนมาเยอะๆไปโซนมาเยอะๆไปไปไป
แต่ว่ามีเกชามา
หมออย่าบังอย่าบังสิ
อย่าเดินบังดิบังหาขวบปอบพวกกูจะเดินเข้ามาอีหา
หมออย่าบัง มาแล้วน้ำมันมาแล้วด้านหลังน้ำ
Hello.
อุ้ยน้ำมาคู่เลยน้ำหนีไปมาคู่
มันบังน้อง หาย
อุ้มพี่น้ำอ๋อไม่ไม่ไม่
ไม่พี่น้องน้องจะรอข้ามหัวมัน
เพื่อ เพื่อน้ำจะสปิน
Nope.
เออบล็อกแทน
เหลือสี่เครื่องแล้วเหรอ กูพับละกูไม่รอละ
อะไรมึงไม่เห็นแล้วกูแดดน็อกดิ้นอยู่มาไล่ฮิวเพื่อ
ก่อนจะไล่ยิวอะไล่บล็อกกูหน่อย
ได้
อุ้ยเกือบ
โอ้โหอีดอกกูเกือบขิด
อ้าว
เอา
อืม ไปละ ไม่อยู่แล้วตรงเนี้ยแถวนี้ไม่เพื่อน
รวมพลัง
น้อง
นี้ cancel ล่ม
ว่า
cancel ล่มได้
Nope.
ดีมากพี่
พี่ น้องว่าพี่ไม่ควร cancel เลยนะเพราะมันปลาล่มผิดปลาข้ามไม้อ่ะพี่
อ่าโอเคแปลว่าไม่คุ้มขนาดนั้นสินะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั้นนะ
ใช่เพราะถ้ามันเป็นร่างข่าวมัน
กูหน่อยน้ำหอม
น้ำไม่ต้องห่วงนะน้ำน้ำรอดแล้วโอเคมันไปหาน้ำแล้ว
จูง่ายกว่า ก็เฮีย
ที่นี่
<laughs> พี่เป็ดโอเคมันไปหาน้ำจริงด้วย
อย่ามาหากูเลย
ใช่มันไปหาน้ำจริง
ไม่เป็นไรมีสาวๆกำลังฮิวน้องอยู่
แป๊บหนึ่งนะพี่กำลังซื้อ
สาวๆไป
ซื้อไวน์ไวน์มากิน
ไป
พี่กำลังซื้อไวน์มากินแป๊บหนึ่ง อุ้ยพระเจ้า
โอ้โหพี่สภาพ
น้ำมากำแบบได้ไหม
กูจะขีดแหล่ไม่ขีดแหล่
มากำแบบได้ไหม พี่ปั่นอยู่กลางแมป
พี่
เชี่ย
กำลังไป มากลางแมปแล้ว
อุ้ยนาย ว้าย
เนี่ย
สรุปลักปี้ที่กูซื้อมาซับกูก็เอาไว้หนี
อืม สรุปเชือกน้องที่จะเอามาซับก็เอาไว้ได้
อุ้ยน้ำ อุ้ยหมอหมอกำลังจะคิด
จู ไว้ นางหมอคนนั้น
ลมพลังมาลมพลังกลับไม่โกง อ้าวเขาพุ่งไปไหนนะ
พุ่งมาหากูดิ
ว้ายมันมาแล้ว
พุ่งมาหากูดิพี่ ไม่กูไม่สงสารมึงก่อนหน้านี้มึงมึงไล่กูกู
อืมไล่คู่ใช่
หยอกกูไม่สงสารมึงหรอก
สงสารกูด้วยกูจะโดนแล้ว
ไอ้ไหนอะ
อุ้ยไปช่วยเพื่อนก่อนน้ำ
โอเครอดแล้ว
โอเค ดีแล้ว
มียิงสักทีเถอะ
พี่รีบใช้ไปนิดนึงนะ
ใช่ก็นึกว่ามันจะอุ้มมาสิจังหวะนั้นอ่ะ อุ้ยน้ำ
มันไม่อุ้มหรอกพี่มันอยู่กันเป็นขโยงขนาดเนี้ย อุ้ยพี่
โอ้ยใครทำปืนหล่นไว้ขอบใจนะ
ว้าว ไม่ใช่น้องอ่ะเพราะว่าน้องแบบน้อง น้องรอคุกอยู่ตรงนี้
นิ้วหน่อยงับ
โอ้เพื่อน สภาพ
วาย
โอ้ยแพงจังน้ำคาวบอยทองเก้าร้อย
อุ้ยกูเกือบโดนสองแผลอีดอก
ก็มันโดนหนึ่งแล้วมันสปรินต์ไง
ไปซื้อของแล้วไปซื้อรอบลิ้นอะไรพวกนี้กินดีกว่าหรือซื้อปืน
วาย
เอ้า อีเป็ด
นายไม่บล็อกพี่เลย
เราไม่รู้อ่ะ
ไปช่วยหมอซะ โอเค
<laughs>
โอ้โห
ว้า
นาย พี่คิดแล้วพี่ลูกเอง
พี่นายเอาลักบี้ไหมเดี๋ยวซื้อให้ จะเอาลักบี้ไหมพี่
มันไม่เอาพี่มันไม่เอาพี่พี่พี่ลูกพี่ลูกเองไปแล้วพี่มันไม่เอาพี่เลย
โอ้ยกูช่วยคนอยู่จ้า
งั้นถ้าไม่เอากูไม่ซื้อละกันนะลาก่อน
เอาแต่ว่า อยู่ไหนล่ะ
มันไม่เอาพี่มันไม่เอาพี่เลยเพราะพี่ลูกเองไปแล้ว
อืม อยู่นี่
วินายลา
โอ้ยของ
พังประตูเก่า
ก่อน
ลาบเป็นขยงจะรู้มันของใคร
ลาก่อนนายไม่อยู่แล้วตรงนี้
<laughs>
หมอขีดแล้ว
เดี๋ยวน้องเอาไปให้ก็ได้
พี่เป็ดมาแซบกัน
อยู่ไหนอะ
นายไปที่อ่ะไปที่รับรับตาก่อนดีกว่า
พี่นายอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
หิวพี่ที
อยู่กับพี่เพชรนะ อย่าเพิ่งสับสนข้อความ เอาลักบี้มาฝากฉัน
สภาพ สภาพข้อความเยอะมากตอนนี้
อ่าส่งใหม่
อยู่ไหนอะช่วยบอกสถานที่ได้ไหม
ฮะ
หน้าประตูใหม่
เครื่องโง่เครื่องโง่โค้งตรงเครื่องโง่
ใหม่หรือเก่าวะอันเนี้ย
โค้งตรงเครื่องโง่
คงต้องขึ้น
ในคอกม้าเครื่องโง่
โอ้ยอยู่ไกลโคตร
โอเคนะอยู่บ้านเดียวสินะ
โอเคโอเคกำลังไป ไม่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 น้องอยู่กลางแบบแล้วตอนเนี้ย
อ๋อโอเค นายพี่ว่า
อยู่ไหนวะพี่
รู้สึกว่าตัวตัวปั่นโดนตีแล้วอะพี่พี่ว่าไม่มีคนปั่นแล้วล่ะ
นี่นี่นี่พี่เพชรพี่เพชร
พี่เป็ดมันไม่หิวน้องหน่อยเหรอ
อ้าวลืม
มาเอาลักบี เอา
พี่เป็ดห้ามจกลักบี้น้องนะ
โอเคจกให้
แย่มาก
ฉันรวยลักบี้
โอ้ยตาบอดขีดอ่ะ
forward ยิ้ม
อุ้ยเครื่องท้ายอยู่นี่เครื่องท้ายอยู่นี่อุ้ยต้องไปสอดรู้สักหน่อย
มันไม่เอาตัวทองกันมาเหรอวะ
ไปสอดรู้สักหน่อย
นั่นดี นี่ไงพี่ไม่เอาตัวทองกันมา
วะ หน้าคำ
อืมผ่านวงสักหน่อย ไปบอสเออไป โอ้ยบอดวิ่งไม่ดูตามาตาเรือ้เลย
บอดเอ ยบอดเอ้ยบอด
โอ้ย
อุ้ยมันไล่พี่โอเคมันอย่างน้อยก็ดึงทันออกมาได้โอเคมันกลับไปแล้ว เอด้าฮิวพี่อยู่เฮดเอด้า
เออ
ว้า
โอ้โหอีดอก
ว้า
ยใครหมอจุดนางหมอจุด
น่าเกลียด
จุดตอนน้องพุ่งมาพอดีๆนะมันไม่ตี
หน้านายคนที่ชื่อหมอหมอที่บอกว่ารีบไปซะน่ะ
จริง
โอ้ย นายเสร็จแล้วเอาลับบี้หน่อยไหมนายพี่มีเงินพอเพียงพอ
พี่น้องยังเหลืออยู่เลย
โอเค อุ้ยรถไฟยังไม่ชนเนาะโอเค นายพี่รอเล็งปืนอยู่เด้อรอเล็งปืนอยู่เผื่อใครมาวาร์ปมา
ไปซื้อไอ้นี่ดีกว่า ซื้อปืน
พี่เปิดได้ไหมน้องไปช่วย
โอเค
หลุมอยู่ไหนวะกูเปิดหลุมดีกว่าแม่งอันตรายชิบหายเลยประตูอะ
หลุมหลุมกลางแมปมีไหมกลางแมปพี่ลืมดูอะ
ว่าแต่หลุมอยู่ไหน
ลืมไปแล้ว
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยน้องเปิดน้องน้องเอาแฉลงมาแล้ว ไม่ได้อยู่สุสาน
อุ้ยหมอหมอหมอพี่ต้องพาหมอมาส่งประตูให้ได้
วายชิบหายแล้วกูมาเอาอะไร
เชื่อเขาเหลืออยู่เป็นฝูงเลย
นายหนีไป
ประตูเปิดยังอ่ะ
ยัง
หลุมไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะแสดงว่าหลุมอยู่ตรงนั้น
ประตูตรงนั้นยังไม่เปิด
วายขอโทษน้องจะ
หนีไปนายหนีไปหนีหนีไปนายหนีไป
เดียว
โอ้ยตาบอด
Hello there.
น้องเปิดหลุมอยู่นะ
เฮ้ยอย่ามาฮิว โอ้ ฮิวทำไม
มานี่เร็ว
เอด้ามาฮิวอ่ะกำลังกำลังจะรอช่วยรอพุ่งชนให้เพื่อน
รอบงชน
ตาบอดขีดยังอ่ะ
ใจไกลและอีกเฟสเดียว
มีหลุมอยู่นะ
หลุมตรงไหนนะ
มีปืนด้วยเนี่ยน้องเนี่ยอยู่ตรงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะน้องไม่รู้อ่ะ กูจะต้องช่วยตาบอดให้ได้
พี่มีบงพี่มีบงสามของใครเนี่ยไม่บงห้าของใครไม่รู้นายมานี่นายมาตรงนี้มาตรงนี้ อ๋อมาตรงแล้วนาย
นะ น้องเขาซื้อปืนก่อน
ว้ายตัวทอง
อุ้ยเกชาไปกำลังไปลุมเกชากำลังไปลุมเดี๋ยวพี่แต่พี่ไปช่วยน้ำหอมเอง
ตอนนี้ตาบอดจะขีดแล้วเนี่ย
เพื่อนถ้าใครไม่ไหวอย่าอย่าไปเด้อ
อ้าว อ้าว
เอ้าพี่นาย ชิบหายแล้ว
เอาแล้วนาย
พี่กำลังพี่กำลังโฟกัสกับเกชาอยู่กับจะรอชนให้หมอไม่ได้ดูอูช้าง
เออเจริญ
โอ้ยรีบไป
โอ้ยตาบอดขีดแล้วอ่ะ
ไปรีบไปออกรีบออกสิ
กูจะอยู่รอช่วยพี่นายกับตาบอดนะ
อ้าวตาบอดล่วง
What's up? ว้าย
นายปะน้ำระวังตรงนี้สองตัว
พี่นายใกล้ลุกเองยัง
ลุกแล้วลุกแล้ว
น้ำ
พี่ลุกแล้ว ตาบอดรอดไหม ตาบอดรอด
มีหลุมอยู่อ่ะ
หิวหน่อยจ้าตาบอด
ใช่
นี่กูโดนไล่
อุ้ยมันมันมันไปประตูคู่มันไปประตูคู่มันไม่ไปหลุม
พี่ มันมาหากูคู่เนี่ยพี่
น้อง เออนางมอซูเปอร์ฮีโร่
ไปเอ้า ไป
กูเกือบขิด อีตาบอดมึงนี่นะ
อุ้ยรีบไป หิวกันทำไมรีบไปสิ
เออ
ตัวทอง
Nope.
ลาก่อนนะหมอ
ห้าโมงแล้วอ่ะ
เอ
ดึกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ
เจอกันสองทุ่ม
นะตา ไม่เป็นไรนะตอนนี้พี่สะใจมากเลยฮันลุมแพ้
เออเหมือนกันสะใจเหมือนกันได้ชนแบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืมอืม